สวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านครับ ผม PhD REYNOLDS และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ความคุ้มค่า Phainon แอล ซี หรือ อี หนึ่ง Sunday จำเป็นมากจริงไหม อี สอง โหดเกินไปหรือเปล่า จะเป็นยังไงบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เราจะไม่ได้มาแจงรายละเอียดนะครับ ว่าตัวละคร Mechanics เป็นยังไง skill ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ต้องใส่ของแบบไหนถึงจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าช่องอื่นเนี่ยเขาทำกันไปหมดแล้วสำหรับช่องของเราในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการคำนวณเกี่ยวกับความคุ้มค่าในการลงทุน กดอะไรก่อนกดอะไรหลังจะดีกว่ากัน กด Sunday เพิ่ม Damage แค่ไหน หรือว่าจะกด แอล ซี กับปลด Eidolon จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ Disclaimer กันก่อนละกันสำหรับวิดีโอนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะด้อยค่าตัวละครแต่อย่างใด เพียงแต่เป็นการคำนวณให้เห็นถึง Damage ที่เพิ่มขึ้นและความคุ้มค่าในการลงทุน เพื่อให้ตัวละครที่คุณรักสามารถทำ Damage ได้อย่างรุนแรงในงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ ซึ่งการคำนวณความคุ้มค่าทั้งหมดนี้เราจะพิจารณาจาก Damage team ของ Phainon เท่านั้น โดยไม่ได้ประเมินเรื่องความหลากหลายในการใช้งาน เนื่องจากความหลากหลายนั้นขึ้นกับสภาพของ ไอ ดี ของแต่ละท่าน ดังนั้นโปรดรับชมกันอย่างมีวิจารณญาณด้วยละครับสำหรับคอนเทนต์ทั้งหมดแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถนำไปแชร์ต่อนำไปต่อยอดเพื่อทำคอนเทนต์ของตัวเอง แล้วก็นำไปลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองได้เลย ทางผมไม่สงวนลิขสิทธิ์ใดๆทั้งนั้น ขอเพียงแค่ทิ้งเครดิตของช่อง หรือว่าลิงก์คลิปวิดีโอไว้เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มกันที่กราฟแรกนะครับก็จะเป็นกราฟ Damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมทางด้านซ้ายครับก็จะเป็นตัว Damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับส่วนทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนในแบบต่างๆนะครับผมโดยการคำนวณเนี่ยจะเริ่มจากทีม Phainon ทิงหวินโบรเนีย แล้วก็กาลาเกอร์นะครับแบบมี sustain นะครับโดยในรอบนี้นะครับจะคำนวณเป็น Phainon Charge นะครับก็คือใส่รองเท้าเป็นรองเท้า Attack นะครับผมมาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ point แรกกันเลยดีกว่านะครับอันแรกนะครับถ้าเราเปิด Sunday นะครับเข้ามาในทีมโนแทนน้องทินหวินครับจะได้ damage เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยน sustain เนี่ยเอาน้องฮัวฮัวใส่เข้ามาแทนเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตามกราฟเลย ถัดไปถ้าหากว่าเราเล่นโดยที่ไม่มี sustain เลยเนี่ยผมจะทำการ fix ไว้ที่โบรเนียแล้วกัน แล้วก็ตัวละคร สี่ ดาวก็ fix เป็นน้องทิงวินแล้วกันนะครับส่วนตัวละคร ห้า ดาวที่ใส่มาเนี่ยก็จะมีน้องฮานาบิ เอ็ม ซี ความทรงจำแล้วก็ Sunday นะครับเริ่มจากน้องฮานาบิก่อนนะครับ Average Damage จะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว อาร์ เอ็ม ซี นะครับหรือว่าตัวเอกเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าให้ Damage เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สูงกว่าน้องฮานาบินะครับผมก็อันนี้ก็คือคำนวณไว้ในกรณีที่ อาร์ เอ็ม ซี ไม่ว่างต้องใช้ตี้อื่นนะครับแล้วก็มีแค่ฮานาบิเนาะก็ถัดไปนะครับ Best in Slot ก็จะเป็น Sunday เนาะโดยจะให้ Overall Damage เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คราวนี้การที่มี Sunday กับการที่ใช้ เอ็ม ซี เนี่ยจะต่างกันแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับคราวนี้ใครจะเปิด Sunday ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับถัดไปครับก็จะเป็นตัว Light Cone เนาะ Light Cone ประจำตัวจะแรงกว่า Light Cone สายฟรีอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับถัดไป อี หนึ่ง อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ อี สอง อยู่ที่ เจ็ดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าถ้าดิ่งจาก อี ศูนย์ ไป อี สอง เลยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะตัวละครนี้นะครับลำดับถัดไปครับมาในแง่ของความคุ้มค่ากันบ้างนะครับผมซึ่งในความคุ้มค่าเนี่ยเราจะทำการคำนวณโดยเราจะพิจารณาจาก Damage ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จำนวน rolls ที่เราจะต้องจ่ายนะครับซึ่งจำนวน rolls ที่เราจ่ายเนี่ยเราจะใช้ Math Algorithm ในการคำนวณ ซึ่งได้รับคำแนะนำมาจากคุณ Eggs Conqueror นะครับแล้วก็ประกอบกับข้อมูล Official ซึ่งข้อมูล Official ที่เราจะใช้นะครับสำหรับตัวละครก็จะเป็น เก้าสิบ rolls การันตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ win rate ครับส่วนตัว Light Cone จะอยู่ที่ แปดสิบ rolls การันตี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ win rate นะครับผมสำหรับตัวกราฟนะครับทางด้านซ้ายรอบนี้จะเป็น performance ต่อ cost index นะครับหรือว่าค่า PCI นั่นเองเนาะซึ่งค่า PCI เนี่ยได้เท่าไหร่ถือว่าคุ้มผมก็ทำตารางเป็นตัวค่า PCI Standard เอาไว้ให้แล้วนะครับถ้าศูนย์ถึงสามเนี่ยไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่นะสามถึงหกเนี่ยปกติทั่วไปครับตั้งแต่หกถึงสิบขึ้นไปเนี่ยน่าสนใจแล้วก็สิบขึ้นไปเนี่ยคุ้มจุกๆไปเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ point แรกกันเลยดีกว่านะครับผมก็ทางด้านซ้ายนะครับเป็นการเล่นแบบมี sustain นะแล้วก็ส่วนเยื้อนทางด้านขวามาเนี่ยก็จะเป็นการเล่นแบบไม่มี sustain นะครับผมส่วนขวาสุดเลยนะก็จะเป็นการลงทุนในแง่ของ Light Cone แล้วก็ตัว Aileron นะครับเริ่มจากทีม sustain กันก่อนแล้วกันนะครับผมทีมที่มี sustain นะกด Sunday เข้ามาเนี่ยได้ความคุ้มค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ผมก็เลยมองว่าถ้าหากว่าคุณจะเปิด Sunday มาเพื่อ damage ของทีม Phainon อย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าคุณมองว่าคุณจะเอา Sunday ไปใช้ตี้อื่นด้วยเนี่ยก็อันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับในแง่ของความหลากหลายเนาะถัดไปครับกดหัวหัวมาแทนลุงกาลาเกอร์นะครับอยู่ที่ สองจุดเก้า หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้เพิ่มเยอะอย่างที่คาดหวังเอาไว้เนาะเพราะว่าหลายคนที่เล่นน้องหัวหัว อี ศูนย์ เนี่ยก็จะรู้กันดีว่าน้องก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องใช้แต้มเหมือนกันนะครับผมถัดไปนะครับสำหรับทีมที่ไม่มี sustain นะครับผมการกดฮานาบิมานะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมตัวเลือกที่ดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นทีมฟรีเนาะซึ่งทีมฟรีผมมองว่าก็โอเคมากๆตี้ที่ไม่มี sustain เนาะการกด Sunday มาแทน เอ็ม ซี เนี่ยจะมีความคุ้มค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ครับซึ่งผมก็มองว่าเออมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะทั้งสองกรณีเลยไม่ได้ need Sunday นะครับผมแล้วก็อย่างที่หลายๆเจ้าบอกนะครับ sup เฉพาะทางของพี่ Phainon เนี่ยก็คงยังไม่มาจริงๆแหละเพราะว่าถ้าเป็น sup เฉพาะทางจริงๆเนี่ยผมมองว่าความคุ้มค่ามันน่าจะกระโดดสูงกว่านี้นะครับคราวนี้จะมาเมื่อไหร่หรือเป็นยังไงเนี่ยแล้วเรามารอติดตามกันในอนาคตอีกทีหนึ่งเนาะว่าทาง Official เขาจะประกาศอะไรมาบ้างถัดไปครับก็จะเป็นตัว Light Cone นะครับมีความคุ้มค่าอยู่ที่ เก้าจุดห้า ซึ่งผมก็มองว่าเออคุ้มค่าแล้วก็ถัดไป อี หนึ่ง นะครับผมอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับแล้วก็ อี สอง เลยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับเรียกได้ว่า อี สอง เนี่ยคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็จาก อี ศูนย์ ไป อี สอง เลยเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของตี้พี่ Phainon นะครับถัดไปก็จะเป็น Flow chart ในการลงทุนนะครับสำหรับ Flow chart ครั้งนี้นะครับง่ายมากๆเลยนะครับโดยเริ่มต้นจากทีมที่เป็นสายฟรีและมี sustain นะครับผมก็จะเป็นพี่ Phainon ทิงหวินโบรเนียแล้วก็กาลาเกอร์นะครับลงทุน point แรกผมแนะนำไปที่ Phainon อี สอง เลยนะครับถ้างบถึง อี หนึ่ง ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะครับเอา Light Cone จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าในมุมมองผมเลยจริงๆส่วนตัวแล้วถ้า งบไม่ถึง อี สอง ผมก็เลือกที่จะไม่เปิดอะไรเลยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำมาที่ อี สอง ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย Light Cone นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ มันยังไม่มีตัวเลือกที่ดีที่แบบเหมาะสมกับพี่ Phainon จริงๆนะครับ จากผลการคำนวณนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะ Flow chart ก็จะสั้นๆง่ายๆแค่นี้นะครับ แต่ว่า อี สอง ในโกงจริงนะครับ ถัดไปครับสำหรับใครที่โฟกัสเฉพาะพี่ Phainon คนเดียวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวทีม Damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับของพี่ Phainon ที่เป็นการลงทุนของตัวพี่ Phainon เองเนาะว่าการเปิด แอล ซี การปลด Aileron จะให้ Damage เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ โดยการคำนวณนะครับจะเป็นการคำนวณจากทีม No Sustain นะครับก็คือ Phainon ชิงหวินโบรเนีย แล้วก็ Sunday นะครับผมตัว Light Cone อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ อี หนึ่ง อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อี สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์เนาะกระโดดขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับถัดไป อี สาม ครับ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์เนาะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับ อี สี่ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อี ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี หก โดดอีกทีก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม คราวนี้จุดคุ้มอยู่ที่ E ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกราฟความคุ้มค่านะครับ หรือว่าตัว PCI นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า Light Cone อยู่ที่ เก้าจุดหก นะฮะ อี หนึ่ง อยู่ที่ สี่จุดสี่ อี สอง อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับผม แล้วก็ที่เหลือไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โดดอีกทีที่ อี หก เลยก็คือ สิบสอง นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ อี สอง นะครับ คุ้มค่ากว่า อี หก ซะอีก และคุ้มค่ากว่า อี หก ถึง สอง เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มองว่าจะเปิด Phainon อี สอง เนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับถัดไปนะครับเป็นคำถามว่าผมจะเปิดหรือเปล่านะครับสำหรับพี่ Phainon นะ ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วครับ เป็นพี่ Phainon อี ศูนย์ เอส ศูนย์ นะครับผม Light Cone ฟรีเท่าที่ลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้เล่นพี่โฮเล่ห้องล่างเนาะ MOC ชั้น สิบสอง นะครับ ตอนนี้ผมก็จบหนึ่ง cycle เนาะ โดยทีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะมี Phainon ชิงวิน โบรเนีย แล้วก็ เอ็ม ซี นะครับสำหรับ stat แล้วก็ข้อมูลตัวละครทั้งหมดที่ใช้ run ในครั้งนี้ก็มีแปะให้ตอนท้ายนะครับผม ถึงผมจะเป็นสายฟรี แต่ก็เป็นสายฟรีที่เล่นมาเกือบ แปดร้อย กว่าวันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัว Light Cone แล้วก็ตัวหมู่ดาวของตัว support อย่างโบรเนียเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เบื้องต้นถ้าหากว่าเป็น condition อื่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่สอง cycle เนาะอาจจะไม่ได้หนึ่งนะครับ อันนี้เบื้องต้นก็คือผมอาจจะไม่ได้ run ได้ perfect มากสักเท่าไหร่เนาะเพราะผมก็พยายามลองลองเล่นดูแล้วก็หาวิธีแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับ ก็เบื้องต้นมันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยในการเล่น อี ศูนย์ เอส ศูนย์ คือการเรียง speed ตัวละคร ให้โบรเนียดึง turn ก่อนแล้วค่อยให้พี่ Phainon กด ulti นะครับผมจะได้ได้ damage กันแบบคุ้มๆนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครถามผมว่าจะเปิดต่อไหม ถ้าผมจะเปิดต่อเนี่ยผมก็คือเปิดแล้วไปที่ อี สอง เลยครับ ไปปลาย patch ก่อนตู้ออกเห็น อี สอง หลุดออกมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พิจารณาอยู่แล้วกันนะครับ ใช้คำว่าพิจารณาอยู่แล้วกันเนาะแต่เบื้องต้นตอนนี้ อี ศูนย์ เอส ศูนย์ ก็เล่นได้โหดมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับตัวละครนี้ซึ่งผมได้พูดไว้ในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าตัวละครนี้อาจจะมีปัญหาในอนาคตก็มีความเป็นไปได้ครับ ในกรณีที่ Damage ไม่ถึงเนี่ยแล้วเราเล่นแบบ no sustain เนี่ยเพื่อนในทีมก็มีความเป็นไปได้ที่จะตายกันหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเรื่องนี้เผื่อเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะเปิดเนาะถ้าประเมินแค่ณปัจจุบันเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้า คุณจะมองอนาคตด้วยก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคอนเทนต์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่จะเปิดกาชาเนาะพี่ Phainon หรือว่าจะเป็นตัวละคร rerun หรือว่าตัวละคร collab Fate ก็ตามก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยแล้วกันนะครับสิบ rolls ทองออกกันแบบรัวๆไปเลยสุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า